กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทาง อ่าวัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเอาเงินเข้าไปถวายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถวายวัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศ ให้บ่าวเตียงเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสมทบทุนอ่าเฮ็ดสร้างศาลา ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่า อ่าครูบาเพิ่นสิอยู่วัดหรือบ่หรือว่าเพิ่นมีกิจไปทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ อ่าบ่าวเตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่อนเก่าบ่อนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ร่มรื่นดีแล้วพี่น้องเอ้ย คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยวัดก็ได้เนาะ ก็มากับบ่าวจันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดี
<laughs> ไปบ่าวจัน ไปนั่งสมาธิจักรอบ โอ้พี่น้องเอ้ย
เออเย็นเนาะ
อืมแม่นแม่น
ไม่พี่น้อง
กุกไม้กุกโตะพี่น้องเอ้ย อืม เข้าท่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ย่าเพิ่นกระถาอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย สบายดีย่า โดย <laughs> โอ้ฮ้อนเลยเนาะย่าเนาะ มามาแต่เก้าหนาวพี่น้องเอ้ย
แม่น เริ่มฮ้อนแล้ว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่เตียงก็สิเอาเงินถวายย่าเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเด้อย่า อ่านี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเงินก็จำนวนสี่ล้านกีบพี่น้องเอ้ย เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศคือเก่าเนาะให้บ่าวเตียงเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เดี๋ยวบ่าวเตียงขออนุญาตอ่า อ่านชื่อเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าเงินทั้งหมดทั้งมวลก็อ่ามีอยู่ อ่าประมาณสี่ท่านพี่น้องเอ้ยเนาะตามที่เพิ่นส่งมาให้นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า มีพ่อตู้มั่นเพชรจำพรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ แม่ตู้สุกเพชรจำพรพี่น้องแล้วก็เอื้อยสม มณีจันทร์เนาะเพชรจำพรแล้วก็ อ่าเอื้อยมณีวันพี่น้องเอ้ยเพชรจำพร โอ้แสดงว่ามีแต่ครอบครัวเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เขียนแล้วก็ส่งมาให้บ่าวเตียงเนาะพี่น้องเนาะตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าอ่านผิดอ่านถูกจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้ก็อยากสิมั่วๆแน่พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะโอเค อ่าเดี๋ยวบ่าวเตียงก็ สิสบาย ย่าเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิสบายย่าเพิ่นนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า โอ
โดย้
เอา อืม ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อออกตนญาติโยมในที่ว่า บ่าวเตียงทอง Channel หรือบ่าวเตียงทองบ้านนาก็ได้
โดย
มาเป็นสื่อกลางให้ออกตนญาติโยมอยู่ที่ อ่าต่างประเทศเนาะ อ่าอาตมาเองก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยเป็นจำนวน สี่ล้านกีบ
สี่ล้านกีบโดย
ก็ขอขอบคุณขอบคุณนำ บ่าวเตียงทอง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ออกตนญาติโยมไปกับคู่คนเด้อ หรืออยู่ที่ประเทศลาวประเทศใดก็ตาม ที่ได้มาอุปโมทนาสร้าง ศาลาอยู่ที่วัดป่านาคาธิบดีศรีสุทโธ วันธาตุอีหังก็ขอให้ออกตนญาติโยมและบ่าวเตียงจงมีแต่ความสุขสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งปวงเด้อสาธุสาธ
สา
ุ
ธุ
อ่ารับพรเด้อ
โดย
สัพพิติโยวิวันจันตุสัพพะโลกวินาศสันตุมาเตภวันภวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะปิวาธนาทิเลสเนจังวุธาปัญจายิโนจตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุอยู่ดีมีแห่งสุขกายสุขใจสาธุ
สาธุ สาธุเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ก็ยังอันนี้ยุติอยู่คือเก่าเนาะย่าเนาะ
แม่นยังยุติเพราะว่าเพิ่นกำลังสั่งเหล็ก
อืม อ๋อช่างเหล็กมาอีกบ่
บ่ แม่นสั่งเหล็ก
อันเหล็กนี่เฮ็ดหลังคาบ่บัดนี้
เป็น แม่นแหละเป็นหลังคา
อ๋อ
ว่าเหล็กมันต้องได้ใช้หลายนะเพิ่นยังถามอยู่
โดย โดย
เหล็กมันเป็นเหล็กหยังแหละก็บ่จักคือกัน
อ๋อ
มันแพงนะมันก็แพงแน่เหล็ก
แต่แต่งบประมาณนี่หลายแสนบาทแต่ได้เฉพาะเหล็กนี่ก็เนาะ
แม่นแหละหลายเด้
โดยโดยโดย อ่าโตโตของย่านั่นเด้ซะย่า โตของย่ารับผิดชอบมันเด้ซะแต่อันเรือนครัวเรือนนั่นน่ะนั่นก็เบิดงบคือกันเนาะ
ก็เบิดงบคือกัน มันยุติ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ยุติแล้ว เบิดแล้ว
ตอนนี้ก็ยังค้างคาอยู่ก็สองโครงการใหญ่ๆนำกันเนาะ เฮ็ดเรือนครัวพี่น้องเอ้ย
แม่น เฮ็ดเรือนครัว
อ่า หรือว่าอันน่ะภาษาทางพระเพิ่นเอิ้นแนวใดเกาะ
อ่าทางพระบ่
แม่น
เอ่อหอฉันเขา
หอฉันข้าวอ๋อโดยโดยโดยอันนี้ก็อันศาลา
หอฉัน แม่นทางนี้ก็ศาลาหอแจกปฏิบัติธรรม
หรือว่าโหแจก เนาะ โดยศาลาปฏิบัติธรรมนี่เนาะ
แม่นแต่หน่อยวันที่ยี่สิบหกที่ยี่สิบหกหาสามสิบนี่ก็สิเปิดงานปฏิบัติ
อ๋อ อ๋อ
สิเริ่มเลยแหละ
งานปฏิบัติธรรม
มันยังบ่ถึง แม่นเดือนนี้แหละ
อ่าจักมื้อหยัง
ยี่สิบหกหาสามสิบก็สี่มื้อห้าคืน
สี่มื้อสี่สี่มื้อห้าคืน
แม่นสี่มื้อ้
โอ ทั้งกลางเว็นกลางคืนเลยบ่
แม่นเลย
อ๋อ
กลางเว้นกลางคืนเลยแหละ
โดยโดยโดย
ประมาณสองโมงเขาก็ลุกแล้วสองโมงเช้า
สองโมงเช้าบ่ายสองโมงเช้า
แม่น
แล้วก็
แล้วก็ตอนแลงตอน ตอนแลงตอนเที่ยง ตอนบ่ายๆนี่แหละบ่ายตอน
อ๋อ ปกตินี่มีมีมีคนหลายบ่เนี่ย
หลายเด้
อันออกตรงญาติโยมมาปฏิบัติธรรม
หลายอยู่มัน
อ๋อ
ลานปูนนี่เต็มหมดแล้ว
เต็มเบิดเลยนะมื้อนี้เนาะ
แม่นเต็มหมดเลยออกรุ่นออกนอกหมดแล้ว
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า คันฝนบ่ตกห่ำก็ดี
โดย
<laughs> ย้านแต่ฝน
นี่แหละสา สาเหตุหนึ่งที่ว่าอยากอยากได้ศาลาปฏิบัติธรรมนี่ก็เนาะ
แม่นย้อนไปที่แหละ
เพื่อความสะดวกสบาย
เพราะว่าการปฏิบัติธรรมมันก็ได้จัดทุกปีนะ
เนาะแม่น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 
แล้วมันยากยากแบบ
เวลา
กัน
อันนั่งกันเป็นแถวอยู่ฝนหึ่มมาบัดลำบากลำบนเนาะ
แม่นเลย แม่นแบบปีกายนี่เปียกเบิด
เปียกหมดเลยโอ
<laughs> มื้อสุดท้าย้ เปียกเบิด
โดยพี่น้องเอ้ย
นะโอ้ยเพิ่นฉลองให้
อืมแบบล้างเลยนะว่าแล้วก็เนาะ
<laughs> แม่นเพิ่นล้างให้
โดยโดยโดย อืมโดยอันนี้ผัดเต็นท์นี่ก็มันก็ร้อนนะพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าแล้วก็ก็
แม่นก็ร้อน
ก็เต็นท์ก็มันแนวฉุกเฉินเนาะเป็นงานหั้นนี่ว่ายกไปตั้งซื่อๆแล้วก็
หม้องหม้องฉุกเฉินแหน่มัน
อ่าโดย
จำเป็นได้พากันอยู่กันหลายปีแล้วแหละเฮ็ดจั่งใด
อืมก็อยู่ๆไปก่อนแต่ก่อนก็เนาะแต่ก็อยากคือใจก็อยากให้ตัวนั้นได้แล้วอ่า
อยู่ไป แม่น แม่นเพราะว่าเพิ่นจะได้มุงก่อนชั้นหนึ่งหั้นนะคันได้เหล็กมา
โดย โดยอ๋อ
เพราะว่า ได้มุงแล้วก็สิได้ใช้แล้วแหละหั้นนะ
โดยโดยโดย
ชั้นเทิงกันว่าอันนั้นก็อัน เอาขึ้นอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ว่าขึ้นอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อเฮ็ดสองชั้นบ่นี่
แม่นแหละสองชั้นเด้
อ๋อ
จั่งว่า เพิ่นสั่งเหล็กมาแล้วก็สิได้มุง
โดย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 
พอจะได้
อ้าวก็เดี๋ยวจั่งใดก็เนาะจั่งว่าฝากอัน คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยให้
แม่น จั่งว่าฝากออกตนญาติโยมนี่แหละ
ผู้ใด แม่นแม่นแม่น
ผู้ที่มีใจใช้ศรัทธาจะร่วม สร้างกุฏิวิหารหรือหอแจกใหญ่อยู่
โดย
ในวัดนี่แหละให้ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม
โดย
เพื่อจะได้มีอานิสงส์หลาย
ก็ ก็ร่วมโมทนานำได้เนาะ
แม่นเราอนุโมทนา
คนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ยร่วมบริจาคเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่บ่อั้นเนาะย่าเนาะ
แม่น
เพราะว่ายัง มูลค่ายังหลวงหลายพี่น้องเอ้ยที่เฮ็ดเพื่อสิแล้ว <sighs> เนาะอ้าวจ้ะมื้อนี้ก็ขะน้อยขอตัว
อืม
ลาก่อนเด้อย่าเด้อ
เออเอาเอาสาธุมีสุขกายสุขใจ
โดยโดย
สุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้
โดยสาธุอ่ะโดย
อสาธุสาธุ
อ่ะขอไม้เลยนะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งสักเล็กสักน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันก็ยังคือเก่าหั้นแหละพี่น้องก็ยังบ่ได้คืบหน้าไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังสั่งเหล็กสั่งลาอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิมาเฮ็ดอันน่ะหลังคานี่แหละ อ่าพอได้ใช้ได้สอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ได้ส่ำใดก็จั่งว่ากันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็ว่าคืบหน้าไปหลายเติบอยู่พี่น้องเนาะแต่ก่อนก็ยังบ่ได้มีหยังเลยมาเป็นสิบสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ก็เนาะมีหลาย ภาคส่วนหรือว่าหลายคู่หลายคนหลายช่องเข้ามาถ่ายก็ มีอ่าพี่น้องบริจาคเข้ามาคนละเล็กคนละน้อยก็ อ่าถือว่ายวดไปหลายเติบแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวก็ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนำพระสงฆ์องค์เจ้าก็ถือว่าได้บุญได้กุศลหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีอีกอ่า ครอบครัวหนึ่งหรือก็สิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าทาง ยู เอส เอ พู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ทางครอบครัวอันน่ะพ่อตู้หมั่นกับอันน่ะแม่ตู้สุกเนาะพี่น้องเนาะขอให้ ครอบครัวอ่าพ่อตู้กับแม่ตู้จงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะเจ้าทานชำใดก็ขอให้ไหลคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะ ให้อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนนั่นแหละรวมทั้งพี่ทั้งน้องเนาะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจบ่เตียง โดยการบ่ข้ามโฆษณาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าก็ให้อยู่ดีมีแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่าสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยสิขอตัวเดินทางไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีหลายหม่องหลายบ่อนที่ไปพี่น้องเอ้ย ก็อ่าไปได้เลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ